สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งครับ ผมชื่อยิมนะครับจาก GWM ช.เอราวัณ ราชบุรีนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมารีวิวรถ ขวัญใจวัยรุ่นนะครับ ORA GOODCAT ตัว 500 นะครับ ตัวนี้เป็นสีพิเศษนะครับ เป็นสีเบจหลังคาน้ำตาลนะครับ พร้อมที่จะส่งมอบให้กับคุณทิติมาในวันพรุ่งนี้นะครับ ความพิเศษของรถคันนี้ก็คือเป็นสีที่คลาสสิกนะครับ เป็นสีที่ หายากนะครับ ใช้เวลาในการส่งมอบก็ค่อนข้างจะนานนิดนึง นะครับ ก็ตัวนี้ลูกค้าจองมาตั้งแต่เดือนตุลาปีที่แล้วนะครับ ก็อันนี้เพิ่งจะได้รับรถกันไป นะครับ ก็ลูกค้าก็ไม่ได้ติดฟิล์มไม่ได้ติดอะไรนะครับ แล้วก็ตัว ภายในรถนะครับก็จะเป็นสี 2สี two-tone นะครับ เป็นสีน้ำตาลกับครีมตัดกัน นะครับ ส่วนล้อก็จะเป็นล้อ ขนาด 18 นะครับ เหมือนกับรุ่น 400 Pro นะครับ แล้วก็ตัวนี้ความพิเศษก็คือเบาะคนขับสามารถที่จะเลื่อน automatic นะครับ แล้วก็รถรุ่นนี้เนี่ย ขับได้ไกลถึง 500 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ